อ่ะเรามาต่อกัน อี พี สองนะฮะตอนนี้ ช่างตาลของเรานะครับก็กำลังใส่สายพานนะฮะ ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ อัดจารบีนะครับ แต่งลูกเม็ด ตุ้มนะครับหกลูกด้านหน้านะฮะแล้วก็ ใส่แล้วนะครับตอนนี้ ใส่สายพานเข้าไปใหม่แล้วนะครับ มีแหวนไหม
ไม่มี
เอออ่ะใส่เลย สายพานนะครับถ้าเลย อ่าประมาณ สองหมื่น โลนะครับก็จะแข็งตัวนะครับ การขับขี่นะครับก็จะไม่นิ่มเหมือน ตอนประมาณ หมื่นกว่าโลนะครับ หลังจาก สองหมื่น มาแล้วก็จะ ค่อนข้างแบบ ฟรีทิ้งบ้างอะไรบ้างนะครับ บิดนะครับก็ไปแต่เสียงนะฮะ สังเกตดูเด้อตาลเด้อเวลาขี่รถ รถพวกสายพานหมดอายุแข็งๆอ่ะ เวลาเราเร่งปุ๊บ บางทีอ่ะเออกรีดอ่าคลัตช์มันมันเสียงมันจะไปแต่รถไม่ไปเนาะ
ใช่
อืม ลักษณะแบบ เวลาเราเร่งนะครับเครื่องยนต์นะครับมันเหมือนกับจะเร่งแต่รถยังไม่ไปนะครับ ถ้าได้ชุดคลัตช์ ชุดชามชุดสายพานใหม่นะครับ ก็จะบิดปรื๊ดบิดปรื๊ดอย่างว่านะฮะเข้าร่องยังตาล
เข้าแล้ว
เออเอา เอาเข้าร่องเด้อ อ่ะยิงเลย เอ เอ อันนี้เช็ดแล้วนะ
ต่อไปก่อนเลย
อ่าโอเค อ่ะ เอ๊ะอ่ะ ตัดดู เออเอาละ อ่าใส่น็อตตรงกลางก่อน อ่า อ้าว test ดูก่อนนะ ไปปรึ๊ดเลย ทดสอบดูก่อนนะฮะเผื่อมีข้อผิดพลาดประการใดก็จะได้รื้อกลับมาใหม่ อ่ะ อ่ะโอเค อ่ะกบเลย อ่ะโอเคไป test ได้ Scoopy สายพานนะครับถ้าหมดอายุก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับทุกคันนะฮะ อ่ะไป โอ้ย อ่ะก็เรียบร้อยนะครับ อ่า เอาไปส่งลูกค้าเลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ